สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Mizuno Wave Rebellion Flash สอง ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ผมขอเล่า คู่นี้ผมขอเล่าถึงสเปคของรองเท้าไปพร้อมๆกับ feel การสวมใส่การวิ่งการเดินเลยนะครับ ก็สเปคคร่าวๆนะครับ ไม่ขอไม่ลงลึกรายละเอียดมาก คือผมทำคลิป unbox คู่นี้ไว้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจก็ ไปดูได้นะครับ ตามลิงก์นี้นะครับ ก็มีสเปค upper เป็นผ้าตาข่ายบางชั้นเดียวนะครับ ระบายอากาศได้ดี ส่วนแผ่น insole เป็นแบบบาง ยึดติดอยู่กับตัวรองเท้า ทำงานได้ดีพอสมควร แต่ว่าจะมีปัญหาอมความร้อนเล็กน้อยนะครับ ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบาง ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ มันไม่ส่ายไปมา ถือว่าโอเค เชือกรองเท้าของรุ่นนี้เป็นเชือกแบนนะครับ แล้วก็ยาว ให้มายาวเลย ใครจะ ผูก รู runner loop ก็สบายนะครับ บริเวณล็อกข้อเท้า นวมบุข้อเท้าเป็นแบบบาง มันมีปัญหาเท้าส่ายไปมาเล็กน้อยนะ แต่ถือว่าโอเค มันส้นไม่ได้หลุดก็ถือว่ายังโอเคอยู่ แล้วก็ในส่วนของ โครงตรงนี้นะครับ มันทำออกมาดีคือ ผมผูกเชือกเนี่ย ผมไม่ได้ผูก รู runner loop นะ แต่ว่าเวลามัน เราสวมเท้าไปแล้ว แล้วก็ ผมผูกเชือกแล้ว แต่ว่าผมผูกแน่นหน่อยนะ มันจะโอบข้อเท้าได้ดี แล้วก็มันจะช่วย มันจะช่วยไอ้ตรงเนี้ยที่ว่ามันนวมมันบางอ่ะ มันก็จะช่วย เข้ากับข้อเท้าเราเลยดี มันก็ช่วยล็อก ไปด้วยส่วนหนึ่งนะครับ โฟม midsole ของรุ่นนี้เป็นโฟมสองชั้นสองชนิดนะครับ เอามาประกบกัน ชั้นบนคือ Mizuno Energy Light Plus นะครับ เป็นโฟม top ให้ความรู้สึก เบานุ่มเด้งนะครับ เบานุ่มเด้งมากนะครับ ส่วน ด้านล่างเป็นโฟมชื่อว่า Mizuno Energy Light นะครับ ก็มีความนุ่มเช่นกัน แต่ว่าจะมีความ ทนทาน มีความหนาแน่นที่ มากกว่าโฟมบนนะครับ โดยรวมโฟมของคู่นี้ถือว่านุ่มนะครับ อยู่ในเกณฑ์นุ่มใส่สบายนะครับ แล้วก็ ส่วนตรงกลางจะเป็นแผ่นสีเทาๆเนี่ยครับ ก็จะเป็นแผ่น wave ก็คือเขาใช้ชื่อว่า Mizuno Wave นะครับ เป็นแผ่น ทำมาจาก ไนลอนนะครับ เป็นแผ่นไนลอนนะครับ แล้วก็ ยางเอาโซก็ตามรูปนี้นะครับ ตาม รูปนี้ก็ ให้ความทนทานนะเขาใส่ดอกยางมาหนา แล้วก็ยึดเกาะได้ดีครับผม ความมั่นคงของคู่นี้ถือว่าทำได้โอเคนะครับ ไม่ได้ มากแต่ก็ไม่ได้แย่คือด้วยลักษณะของโฟมที่ แปลกประหลาดนะครับ คือรองเท้ามี drop ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร มีด้านหน้า สามสิบสี่จุดห้า มิล ส้น สามสิบห้า มิล คู่นี้ สิบจุดห้า ยู เอส นะครับ ยี่สิบแปดจุดห้า เซนติเมตร มีน้ำหนัก สองร้อยหกสิบ กรัม ความมั่นคงของคู่นี้คือโฟมมันเนี่ย เอาผมลืมบอกไป ส่วนตรงนี้นะครับ ส่วนที่โฟมหนาที่สุดเนี่ยหนา ห้าสิบ มิล นะครับ คือ drop ที่เขาวัดอ่ะมันได้ ศูนย์จุดห้า มิล แต่ว่า ถ้าเราวัด แบบ จาก ส่วนหน้าเท้านะ สามสิบสี่จุดห้า แล้วก็ส่วนที่หนาที่สุดคือ ห้าสิบ มิลเนี่ยนะครับ มันก็จะมี drop อยู่ที่ สิบห้าจุดห้า มิลนะครับ คือ feel การสวมใส่จริงๆอ่ะ มันก็จะรู้สึกว่ามันไม่ใช่รองเท้า drop ศูนย์จุดห้า มิล มันรู้สึกว่า มันมากกว่า แปด มิลอ่ะ แต่โดยความรู้สึกผมนะ ผมว่ามันไม่ต่างกับพวก แปด มิลเท่าไหร่ คือ ผมถนัดใส่ แปด มิลก็ รู้สึกว่ามันไม่ต้องปรับตัวมากนะครับ ความมั่นคงมันจะรู้สึกว่ามันมีพอประมาณ มันให้ความมั่นคง พอประมาณ คือ ส่วนกลางเท้าเนี่ยมัน มันเรียบก็จริง ตรงเนี้ยมันเรียบก็จริง แต่ว่ามันยัง มันไม่มีส้นอะ นึกออกไหมครับ แล้วทีนี้มันยังให้ความโคลงเคลง ส่วนตัวผมนะรู้สึกว่ามันโคลงเคลงไปซ้ายไปขวานิดนึงนะครับ แต่ก็ ไม่ได้โคลงเคลงมากก็คือ ดีพอประมาณนะครับ มิติรองเท้าของคู่นี้เนี่ยคือ ต้องขอพูดก่อนว่าตอนแรกผมใส่ Wave Rebellion Pro หนึ่ง ผมเลือก ยี่สิบแปด เซนติเมตร สิบ ยู เอส มา แล้วทีนี้ รู้สึกว่ารองเท้ามันสั้น แล้วก็หน้ามันเทมากเนี่ย แล้วก็เท้าผมมันชน พอชนแล้วผมวิ่งแค่ครั้งเดียว สิบ กิโล แล้วก็เล็บม่วง ก็เลยต้องถอดเล็บ แล้วก็พอมารุ่นนี้ก็ไม่แน่ใจเรื่องไซส์นะ ตอนแรกก็จะเอา สิบ ยู เอส มา ยี่สิบแปด เซน แต่ว่า กล้าๆกลัวๆนะครับ ก็เลยเลือก สิบจุดห้า ยู เอส ยี่สิบแปดจุดห้า เซนมาก่อน ก็ปรากฏว่ามิติของรองเท้ามัน กว้างนะ รองเท้ามันมีหน้ากว้าง แล้วก็ ด้านหน้าก็เหลือพอประมาณ คือ ถ้าใส่ตรงไซส์ได้ไหม ผมว่าอาจจะได้นะ แต่ว่าคู่นี้ก็พอเลือกเผื่อมามันก็ หลวมนิดนึง มันไม่ค่อยกระชับ หน้าเท้าอะไรเงี้ยกว้างเลย หน้าเท้ากว้าง ด้านหน้าก็ยาวยาวนิดนึง แต่ว่าถ้ามีถุงเท้าหนาก็ โอเคนะ โอเคอยู่ ส่วนกลางเท้าอะไรก็ กว้างนะ กว้าง ส่วน ส้นก็ค่อนข้างกว้าง ก็คือคู่นี้ผมจะรู้สึกว่ามัน มันใหญ่ไปสักนิดนึง แต่ว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับ คือ ใส่วิ่งได้ตามปกตินะครับ ส่วน เมื่อกี้ที่พูดถึงความมั่นคงเนี่ยส่วน upper ส่วนกลางเท้ามันกว้างนะแล้วก็ มันมันให้ความสบายกับช่วงอุ้งเท้าเรา แล้วก็โฟมของเขาเนี่ยมัน มันหนามันสูงขึ้นมา ตรงนี้มันก็ ช่วยประคองอุ้งเท้านะพอใส่แล้วจะรู้สึกว่ามันมัน เหมือนมันไม่เชิงว่าดันอุ้งเท้าแต่ว่ามันช่วยช่วยหนุนอุ้งเท้าเราแล้วก็ มันไม่ช่วยทำให้อ่า เท้าเราล้มนะผมไม่ พบปัญหาเท้าล้มกับคู่นี้คือตอนแรกก็ กลัวๆเหมือนกันว่า โฟมมันสูงโฟมมันหนาเนี่ยเท้ามันจะล้มไหมแต่ว่าผมเท่าที่วิ่งมานะรู้สึกว่าเขาออกแบบมาดีคือการประคองเท้าการประคองอุ้งเท้าดีแต่ว่า ก็จะมีปัญหานิดนึงที่ผมพบเรื่องของความมั่นคงคือมันไป ไปซ้ายไปขวาหน่อยนึงคือรองเท้ามัน ในส่วนด้านล่างอ่ะมันมันรู้สึกมันยังไม่ นิ่งมากนักแต่ว่าในส่วนตรงเนี้ยตรงเนี้ยครับ มันโอเคครับ ส่วนการเลือกไซส์ของคู่นี้นะผมคิดว่า ตรงไซส์ก็คิดว่าใส่ได้อยู่เพราะว่าผมเลือกเผื่อมาก่อนอย่างที่บอกไปผมไม่แน่ใจว่า มันจะเจอปัญหาเท้าชนอีกไหมนะเหมือนกับในรุ่นของ Rebellion Pro หนึ่ง อันนั้นชนเลยสองแปดศูนย์ ยี่สิบแปดเซนติเมตร สิบ ยู เอส หน้าเท้าชนคือดีไซน์ของคู่นั้นอ่ะมันมีช่วงด้านหน้าที่เทกว่าพอเทกว่าแล้วเหมือนกับว่าเท้าเราจะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยครับลักษณะมันจะเทไปด้านหน้ามากพอเทไปด้านหน้ามากเหมือนกับ ถ้าเราวิ่งเทรลลักษณะการวิ่ง downhill อ่ะเท้าเราจะ มันจะลงไปกองด้านหน้าแล้วทีเนี้ยถ้าเราผูกเชือกไม่แน่นอ่ะมันก็อาจจะ เกิดปัญหาหน้าเท้าชนกับ ขอบรองเท้าด้านหน้าได้นะครับคือคู่นั้น แต่คู่นั้นนะคือ ใส่แล้วอ่ะเท้ามันชนก็สาเหตุอะไรไม่รู้นะแต่ว่า ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ว่าเจอปัญหาหน้าเท้าชนแล้วก็ใส่วิ่งครั้งเดียวสิบกิโลจนต้องขายอะครับครั้งเดียวสิบกิโลเล็บม่วงต้องถอดเล็บนะครับก็ ก็เลย ระวังมากขึ้นสำหรับคู่นี้ก็เลยเลือก แบบเผื่อไซส์มาก่อนแต่จริงๆรู้สึกว่าตรงไซส์ได้นะครับแล้วก็มัน ที่ผมบอกว่ามันตรงไซส์ได้เพราะว่า หน้าเท้ามันไม่ได้เทมากเหมือนรุ่นนู้นก็เลยมันไม่ push มันไม่ผลักเราไปด้านหน้ามากมันก็ โอเคครับถ้าจะเลือกตรงไซส์ผมว่าได้นะ ราคาป้ายของคู่นี้ ห้าพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มันจะมี ในช็อปเนี่ยผมซื้อใน Shopee นะมันจะมีส่วนลดอยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ ห้าพันสามร้อย บาทแต่ว่าผมซื้อวันอังคาร มันมีโค้ดลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยกดมาได้ในราคา สี่พันสามร้อย บาทนะครับคู่นี้ผมได้มา สี่พันสามร้อย บาท ความสบายในการสวมใส่คู่นี้คือเป็นรองเท้าที่ใส่สบายนะ ส่วน upper เนี่ยด้านบนเนี่ยโดยรวมคือถือว่าให้ความสบายเลยแล้วก็ไม่พบปัญหา รองเท้าบาดกัดเสียดสีอะไรไม่มีเลยนะครับ feel รองเท้า ในการวิ่งนะคือ คู่นี้มันเป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกครับคือตั้งแต่วิ่งช้าๆไปจนถึง pace เร็วๆคือผมขอพูดรวมๆเลยคือ ไม่ว่าจะวิ่งช้าวิ่งเร็วคู่นี้เป็นรองเท้าที่วิ่งสนุกแต่ว่า อาจจะต้องมีการ ปรับ ทำความเข้าใจทำความคุ้นเคยกับรองเท้าหน่อยเพราะว่าพื้นมันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับ คือ คู่นี้จากการที่ลองมานะครับ ตั้งแต่วิ่งช้าไปจนวิ่งเร็วเนี่ย คือโฟมส่วนเนี้ยมันจะหนากว่าบริเวณอื่นแล้วจะรู้สึกว่า มันประคองอุ้งเท้ามัน บางคนอาจจะเรียกว่ามันดัน อุ้งเท้าใช่ไหมมัน มันนูนส่วนอุ้งเท้านะครับแต่ส่วนตัวผมว่ามันไม่ได้ดันนะ มันช่วยประคอง อุ้งเท้าได้ดีแล้วก็ ตรงเนี้ยถือว่าเป็น ก้อนพลังงานเลยผมเรียกว่าก้อนพลังงานเลยคือถ้าสไตร์เท้าลงตรงนี้นะครับคือลงบริเวณกลางเท้านะผมว่าจะได้ประโยชน์จาก รองเท้าคู่นี้ดีที่สุดนะครับคือ ตามความเข้าใจของผมนะตามความรู้สึกของผมที่เขาบอกว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยเป็นรองเท้าผีผลัก เคยได้ยินใช่ไหมครับบางคนอาจจะเคยได้ยินที่เขาบอกว่าคู่นี้เป็นรองเท้าผีผลักมันเป็นยังไงก็คือตามความเข้าใจตามความรู้สึกของผมเนี่ยเวลาเราลงสไตร์เท้าที่กลางเท้าเนี่ย นะครับโฟมมันจะยุบ มันจะยุบแล้วก็มันจะรอ เด้งตัวส่งแล้วจังหวะที่เด้งตัวส่งเนี่ยเท้าเราเคลื่อนมา ด้านหน้าตรงนี้นะครับตรงเนี้ยมันจะมี เทคโนโลยี ประมาณว่าเป็น rocker shape นะครับบวกกับแผ่น แผ่น wave ตรงเนี้ยเหมือนเหมือนมันจะทำงานร่วมกันมันจะมีความเชิดโค้งผมว่าออกแบบได้ดีนะองศาตรงเนี้ย เชิดโค้งแล้ว โฟมด้านหน้ามันจะยุบแต่ยุบแล้วมันไม่เด้งกลับนะคือ ต้องบอกก่อนว่าส่วนนี้นุ่มที่สุดหนานุ่มส่วนนี้ ไม่หนานุ่ม แล้วก็มันไม่นุ่มเท่าส่วน กลางเท้านะครับพอเรากดไปตรงกลางเสร็จแล้วก็เท้าเทมาด้านหน้าใช่ไหมครับด้านหน้าโฟมยุบพอพอยุบเนี่ย มันไม่ เด้งกลับนะ แต่ว่ามัน มันพร้อมจะเทไปข้างหน้าอีกแล้วก็ส่งตัวไปข้างหน้าคือมันยุบแล้วมันไม่เด้งคืนมามันยุบแล้วก็มัน มันใช้ความเชิดโค้งของหน้าเท้าแล้วก็ทำงานร่วมกับแผ่นเนี่ยแล้วก็ช่วยส่งตัวไปข้างหน้า คือมันจะไม่รู้สึกว่ายวบด้านหน้ามันจะรู้สึกว่าแน่นหน่อยคือ พอลง กลางปุ๊บใช่ไหมครับเท้าเทมาด้านหน้าด้านหน้ายุบ พร้อมส่ง แล้วพอพร้อมส่งเนี่ยตรงเนี้ยมันดีดกลับ มันจะเป็นลักษณะผีผลักตามที่ผมเข้าใจนะกลไกมันประมาณนี้ครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย จากการทดลองวิ่งใน ท่าทางต่างๆทั้งลงส้นลงกลางเท้าลงหน้าเท้าผมคิดว่า ถ้าจะให้ความสนุกที่สุดความ อะไรอะเขาเรียกความสุนทรี ก็คือความสนุกอะไร กับคู่นี้นะคือจากที่เขาออกแบบมานะผมคิดว่า ลงกลางเท้าจะได้ประโยชน์ที่สุดนะครับส่วน การลงส้นมันก็ลงได้แต่ว่ามันปาดส้นออกก็จะรู้สึกว่า มันตะกุกตะกักนิดนึงมันไม่ค่อยต่อเนื่องมันไม่ค่อย smooth ตรงนี้มันก็จะ มีมุมที่หักหน่อยแล้วพอลงมาเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันจะเจออะไร กั้นไว้นิดนึงขวางไว้นิดนึงแต่พอผ่านไปได้อะมันก็จะ ได้รับประโยชน์ได้รับแรงจากตรงนี้เหมือนกันแต่ว่าเพียงแต่ว่าการลงเท้าการสไตร์เท้าเนี่ยลงตรงนี้กับแบบนี้มันไม่เหมือนกันลงตรงนี้แรงมันจะ Impact มากกว่ามันจะมีแรงกระทำที่ส่งไปข้างหน้ามากกว่านะครับส่วนถ้าลงไปด้านหน้า ลงพอลงไปด้านหน้าเนี่ย ลงหน้าเท้าใช่ไหมครับมันก็จะรู้สึกว่าเท้ามันจะอยู่ลักษณะอย่างเนี้ยแล้วก็ โฟมตรงเนี้ยมันก็ทำงานเหมือนกันแต่ว่ามันทำงานนิดนึงมันไม่มันไม่ได้โดนกดเต็มที่แบบเนี้ยมันทำงานนิดนึงแต่ว่ามันก็ช่วย ประคองเท้าเรามันก็ช่วยส่งเราไปข้างหน้า แต่ความรู้สึกผมนะมันไม่มากเท่าลงกลางเท้านะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ใครมีคู่นี้หรือว่าใครที่สนใจนะก็ลอง ไป ลองวิ่งดูนะว่าได้ feel มายังไงนะครับยังไงก็มาพูดคุยมาเล่ากันบ้างนะครับว่า แต่ละคน สวมใส่แล้วรู้สึกกันยังไงนะครับแล้วก็ใครที่ยังไม่มีนะครับก็ ลองฟังดูก่อนนะครับสำหรับ เหตุผลแล้วก็ feel ที่ผม รู้สึกนะครับพยายามที่จะสื่อสารออกมาว่า ผมรู้สึกยังไงนะครับกับคำว่ารองเท้าผีผลักนะครับอ่ะ การเร่งความเร็วของคู่นี้ถือว่าทำได้ ดีนะคือดีเกินเบอร์อ่ะดีเกินรองเท้าซ้อมอ่ะมันเป็นรองเท้าซ้อมแข่งใช่ไหมครับผมว่า ประสิทธิภาพมันอ่ะเกือบเกือบรองเท้าแข่งอ่ะคือคู่นี้โครงมัน มีความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักที่เยอะกว่าตัวแข่งเสียดาย Wave Rebellion Pro สองผมยังไม่มีนะแต่ไปดูสเปคมาอะไรรู้สึกว่ามัน มัน หน้าเท้ามันเชิดกว่านะมันแล้วก็มันเทกว่าแล้วก็มีน้ำหนักที่เบากว่าแล้วก็มีโฟม top กว่า เทคโนโลยีอะไรมันเยอะกว่าแล้วก็มันเป็นตัวแข่งเสียดายตัวนั้นผมยังไม่มีแต่ว่า คิดว่าตัวเนี้ยมันวิ่งมันวิ่งง่ายกว่านะครับ แล้วก็ส่วนการเร่งความเร็วการทำความเร็ว ไม่รู้นะ ยังไม่ได้ลองคู่นั้นก็ไม่กล้าพูดไม่กล้าตอบ แต่คิดว่าคู่นี้ทำได้ได้เกินเบอร์นะ คือดีกว่าตัวซ้อมอ่ะ คือเกือบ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 เป็นตัวแข่งเต็มตัวนะ แล้วก็ก็ยังคิดเลย ถ้าเป็นตัวโปรสองอ่ะมันจะสุดขนาดไหนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวถ้ามีรองเท้าเข้ามาจำหน่ายในไทยในช็อปผมคิดว่าจะซื้อตัวนั้นมานะ แต่ว่าตอนนี้รอ แล้วก็ได้ข่าวว่า สิบห้า กุมภาน่าจะเข้าช็อปไทย ผมก็กำหมัดรอละ <laughs> วันนี้นะครับ วันนี้วันนี้วันที่อัดคลิปวันนี้วันที่หนึ่งกุมภาแล้วก็เดี๋ยวรออีกสองอาทิตย์นะครับ ถ้ามีแล้วก็ถ้าไม่พลาดนะ ถ้าทันนะ ผมคิดว่าผมจะซื้อคู่นั้นมา แล้วก็จะเอาคู่นั้นมารีวิวให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับ การยึดเกาะของคู่นี้พูดไปแล้วใช่ไหมครับว่ารองเท้ายึดเกาะดี ยางเอาโซนให้มาหนายึดเกาะดี เพียงแค่ว่าการทรงตัวความมั่นคงเนี่ยจะรู้สึกว่ามันไปซ้ายไปขวานิดนึงนิดนึงไม่ได้มาก แต่ก็รู้สึกนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาหลักอะไร ไม่ได้รำคาญอะไรคือโดยรวมอ่ะมันมีความสนุกมากกว่านะคู่นี้เป็นรองเท้าที่มอบความสนุกให้เรามาก ส่วนความทนทานของยางเอาโซ คือเขาใส่ยางมาหนานะ ผมคิดว่าระดับ สี่ห้าร้อย กิโลไม่น่ามีปัญหาอะไรใช้งานได้นะครับ คู่นี้น่าจะให้ความทนทานสูงพอสมควรระดับ สี่ห้าร้อย โลอะไรเงี้ย ผมว่าไปได้สบาย ขอพูดโดยรวมอีกทีนะครับสำหรับคู่นี้ก็คือเป็นรองเท้าที่ทำออกมาได้ดีมากนะครับ ดีเกินคาดเลยสำหรับผมคือบอกตรงๆนะ รุ่นแรกเนี่ยคือยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่รุ่นโทษนะครับ รุ่นแรกคือ Wave Rebellion Pro หนึ่งนะครับ คือยังไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ยังรู้สึกว่าโฟมยังไม่ค่อย มันรู้สึกมันมันมันดีระดับหนึ่งนะ แต่ว่ายังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันเหมือนกับว่าเขาบอกว่ามันเป็นม้าพยศใช่ไหมมันพยศไปมา มันคุมยากอะไรเงี้ย โดยส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันไม่ได้พยศมากนะ แต่ว่าหลักๆเลยคือเรื่องไซส์ที่ว่ารองเท้ามันสั้นอ่ะ แล้วก็การออกแบบในส่วนของบางชิ้นส่วนอ่ะ เช่น อืมขอนึกก่อนคู่นั้นผมขายไปแล้ว คือรู้สึกจะเป็นส่วนล็อกข้อเท้าอะไรเงี้ย คือมันดูเหมือนรองเท้าวิ่งธรรมดาไปหน่อย มันดูบ้านๆไปหน่อยก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ มันทำไม่ค่อยสมราคาเท่าไหร่นะครับ ก็พอมารุ่นนี้ผมค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์คือมันเป็นรองเท้าซ้อม แต่มันทำได้ดีนะ แล้วก็มันให้ความสนุกให้ความสบายทุกอย่างโดยรวมนะ ถือว่าทำมาดีเลย ก็มีปัญหาเล็กๆน้อยๆนะครับ ของคู่นี้ แต่ว่าโดยส่วนตัวนะ คิดว่าทำมาดีมากๆนะครับ เหมาะกับใส่ซ้อม ใส่แข่ง ใส่แข่งก็ยังได้เลยคู่นี้ผมว่าดีออกแล้วก็วิ่งง่ายคือ หน้าเท้ามันไม่ได้เทมากเหมือนตัวแข็ง มันก็จะไม่ ถ้าเรียกว่าพยศอ่ะมันไม่พยศมาก แต่มันก็มีความผลักนะ มันให้ความ มันให้ feel รองเท้าผลักเนี่ย ได้ดีคู่นี้คือทำออกมาได้ดี ก็เป็นคู่หนึ่งที่ว่า แนะนำให้ได้ ไปลองหาลองใช้กันดูนะครับ ถ้าหามา ได้ถ้าซื้อมาได้ก็ผมว่าเป็นรองเท้าที่ ดีมากๆนะครับ ถือว่าดีมากๆนะสำหรับผมในในถ้า ถ้าคิดว่าเป็นระดับรองเท้าซ้อมนะ ผมคิดว่าเป็นรองเท้าที่ ดีมากๆเลยนะครับอ่ะโอเคครับก็ พระอาทิตย์จะตกแล้ว นะครับ ก็เป็นเวลาเย็นตอนนี้ก็อ่ะไม่ได้ใส่นาฬิกาอีกโทษนะครับ หกโมงครึ่งแล้วโอเคก็ นะครับคงมีเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่กับ รองเท้าคู่ต่อไปจะเป็นคู่ไหน ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยนะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว ถึงเวลาเดี๋ยวก็จะมารีวิวให้รับชมรับฟังกันอีกทีนะครับโอเคครับขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ขอเพื่อนๆช่วย กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้กับช่องรองเท้าหมายิกแลนด์ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่กับ รีวิวคู่ต่อไปสวัสดีครับ